นะทุกคนแล้วแต่ไพ่ทูตสวรรค์จะบอกนะคะ <coughs> ขออนุญาตทูตสวรรค์ <coughs> บอกทุกสิ่งที่ พระเจ้าต้องการบอกคุณจักรวาลต้องการบอกคุณว่าอะไรในปัจจุบันนี้นะคะในนามของเยซูคริสต์อาเมน <coughs> ดวงของคนในคลิปนี้ เป็นดวงคนที่มีบุญเท่านั้นที่มาพบ ปัจจุบันนี้คุณ มุ่งมั่น ในคำมั่นสัญญาของตัวเอง ถ้าใช่ไปต่อนะ ขอขยายเพิ่มปัจจุบันนี้คุณเป็นคนทะเยอทะยาน และมีสมาธิด้วย <coughs> และคุณกำลังกลัว อะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในหัวใจ ถ้าใช่ ให้ฟังต่อนะคะ เดี๋ยวจะมี คนอิตาเลียนเขาบอกว่าให้พูดภาษาอิตาเลียนด้วย มาฟัง Concentrati, comunica la tua visione e agisci da leader. Fatti consigliare da persone creative. Tu sei gentile. Tu sei impegnato. È tempo di mettersi a lavorare con impegno e portare a termine le cose. Rispetta gli impegni presi. Un angelo custode. Importanti rivelazioni intuitive eventi nascosti liberati dalle paure che ti bloccano. คุณกำลังกลัวอะไรบางอย่างนะคะ คุณกลัวความสัมพันธ์ที่ น่าเชื่อถือได้เหรอ ไพ่มันบอกแบบนี้คุณกลัวความสัมพันธ์ที่น่าเชื่อถือได้ คุณกลัวว่า ความสุขและ ความเติมเต็มในครอบครัว ไม่หรอกคุณต้องการมากกว่า ความสัมพันธ์ที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ <coughs> แล้วมันไอสิ่งที่ต้องการกลับกลายเป็นความกลัว คุณกลัวความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์ที่ในหน้าที่การงานความรักมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าเชื่อถือได้ คุณพบสิ่งนั้นแล้ว มันเมื่อคุณพบแล้วเนี่ย เหมือนคุณปัดออกไปอะ ซึ่ง ความสัมพันธ์ที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย อาจจะเป็นคู่ค้าในการงานอาชีพการงานธุรกิจการงานของคุณ <coughs> สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นตัวเงินได้ เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินได้ โอเค คุณกลัวตรงนี้แหละ เพราะว่าไพ่บอกว่า คุณกลัวอะไรบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ในใจ ซึ่ง คุณกลัวความผูกมัดอะไรบางอย่าง คุณต้องการเป็นอิสระ อาจจะเป็น คุณต้องการมีอิสระด้านการค้าขาย ด้านการเงิน หรือบางคน กลัวว่าจะต้องทำถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้คือไกด์ไลน์ให้ เพราะว่า บางคนเนี่ยทำการค้าก็กลัวทำถูกต้องตามกฎหมายจะต้องถูกแบ่งครึ่งอ่ะกับรัฐบาลใช่ไหม <coughs> นี่แหละคือมันจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย คือมันจะ ได้แค่ครึ่งนึงอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็ทำให้คุณกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำถูกต้องแล้วมันจะแบบ มันน่าเชื่อถือนะ แต่มันได้ไม่ได้สิ่งของที่เป็นตัวเงินนะได้ไม่เต็มที่ กับความเหนื่อย คุณกลัวตรงนี้หรือเปล่า อ่ะถ้าใช่ไปต่อนะ ในอนาคตของคุณอันใกล้นะคะ ไพ่บอกต่อจากเมื่อวานนี้แน่เลย ไพ่บอกว่า ทำตามฝันของคุณนะ ด้วยความศรัทธา Atto di fede segui i tuoi sogni opportunità inaspettate แล้วคุณจะได้รับโอกาสที่ไม่คาดคิด คือเดี๋ยวมันจึง เดี๋ยวจะบอกคนต่างชาติ เขียนเป็นไอ้นี่ดีกว่า เพราะว่า เขียนเป็นภาษาดีกว่า เพราะว่า FC ของเราส่วนใหญ่เป็นคนไทยไง แล้วตอนนี้เริ่มมี FC คนอิตาเลียน คน ชาติอื่นๆเข้ามาดูด้วย เขาก็อยากฟัง เดี๋ยวเขียนเป็นนั้นดีกว่า มันจะได้ไม่ เราก็ไม่งงด้วย แล้วมันไม่เสียเวลาในการทำคลิปด้วยเนาะ <coughs> สรุป คุณยังติดอดีตอยู่ ความกลัวของคุณเนี่ยยังอยู่กับอดีตอยู่ ทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ เข้ามา กลัวแหละ มันไม่ปลดล็อก คลิปนี้สำหรับคนที่ มีปัญหาตอนเด็กนะตอนเด็กคุณมีปัญหาอะไรไม่ได้รับการยอมรับอะไรหรือเปล่า เลยแบบว่ายังจำเรื่องราวนั้นได้เลยต้องการ ได้รับการยอมรับ ใช่ ไพ่เปิดเผยมาแล้วสรุปว่า คุณต้องการ เป็นที่น่าเชื่อถือ เพื่อจะทำให้ตัวเองมีความสุขและทำให้ครอบครัวเนี่ย มีความสุขไปด้วยคุณคิดแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าตอนเด็กคุณไม่ได้รับ คุณไม่มีใคร support คุณ ไม่ได้รับการยอมรับในอดีต คือไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีใครสนับสนุนหมายความว่า ไม่มีเส้นไม่มีสายอ่ะ ตอนเด็กคุณอาจจะไม่มีเส้นไม่มีสาย แล้วมันทำให้คุณยังจดจำได้ในตอนเด็กว่า ฉันไม่มีเส้นไม่มีสายอะไรเงี้ยมันโตมามันก็ต้องแบบ สร้างโอกาสให้กับตัวเองใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนมีเส้นมีสายมันเติบโตง่ายกว่าคุณคิดแบบนี้หรือไม่ ถ้าคิดแบบนี้ทูตสวรรค์บอกให้ปลดล็อกนะเพราะว่ามันจะทำให้คุณไปข้างหน้าไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกตินะที่คนไม่มีเส้นไม่มีสายอ่ะ แล้ว ทุกคนสามารถสร้างโอกาสดีได้ โดยไม่ต้องใช้เส้น จริง เมืองนอกอ่ะไม่มีเส้นไม่มีสายอ่ะเขาก็ยังเติบโตได้เลย เมืองนอกนี่ไม่มีคำว่าเส้นสายนะ เติบโตได้ เห็นไหม เมื่อคุณทำตามไพ่บอก ให้ปลดล็อกในสิ่งที่มีอยู่ในใจ คุณจะ ได้รับ คนรอบข้างจะเปิดใจให้คุณคู่ค้าจะเปิดใจให้คุณ คือเราต้องการได้รับการ ยอมรับจากใครก็ตาม เราต้องมีความจริงใจยื่นความจริงใจให้กับคู่ค้าคนนั้นยื่นความจริงใจให้กับ หน้าที่การงานของเราซื่อสัตย์ต่อตนเองจริงใจกับความรู้สึกนึกคิดของตนเองแล้ว เราจะได้รับความจริงใจ จากคนรอบข้างจากคู่ค้าของเรากลับมาเพราะเราเป็นคนเที่ยงตรงอันนี้คือ หลักการเบสิกง่ายๆเลยนะคะอ่ะสรุปนะคะ สรุปสิ่งที่คุณติดอยู่ความกลัวในวัยเด็ก ใบสุดท้าย คุณ จะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันโชคเข้าข้างคุณแล้วโอเคยังไงก็ทำตามไพ่ทูตสวรรค์บอกนะคะแล้วในไม่ช้านี้ ภายใน90วันโชคนานสุด10เดือนนานสุดนะโชคเข้าข้างคุณค่ะทั้งธุรกิจการงานการเงินโอเคความรักก็เข้าข้างคุณด้วยก็ใครชอบดูดวงแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ